หลังจากที่ผมได้ลงคลิปเกมที่เล่นเรียวมาเจอมาจ้าเนี่ยแล้วผมถามทุกคนว่าเราจะเอาตัวอะไรมาแก้มาจ้าอีกนะครับหลายๆคนส่วนมากแล้วแนะนำฉี่นะเกมนี้ผมก็เลยจะเอาฉี่เนี่ยมาลองเล่นกับมาจ้าดูว่าตัวมันเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับต้องขอบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแรกนะที่ผมเล่นฉี่เจอมาจ้านะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าฉี่เนี่ยจะสู้มาจ้าได้หรือเปล่าและถ้าสู้ได้เนี่ยเราต้องทำยังไงถึงจะสู้ได้นะครับและกรณีไหนที่เราไม่ควรเข้าไปสู้กับมาจ้านะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเดินเกมเกมนี้เนาะสำหรับ rune item พลังแฝงก็ตามที่ขึ้นนี้เลยนะเราจะเน้นเซตนี้นะครับในความคิดผมคิดว่าถ้าเราเอาเซตแรงรีบมา burst มาจ้าเนี่ยจะทำให้มาจ้าเนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นกับเราหรือว่ามาจ้าเนี่ยรีบกด ulti นะตอนแรกผมก็จะเอารีโคฟมานะครับแต่คิดไปคิดมาเนี่ยเราเน้นแบบแรงๆไปเลยเพื่อที่จะได้กดดันมาจ้านะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเดินเกมกันสำหรับต้นเกมเนี่ยก็ปกติอยู่แล้วนะ patch นี้ผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่าเราเนี่ยจะเน้นมาช่วย off เนาะเกมนี้เนี่ยผมมากับ roam นะครับผมกดกับ roam นะพอเรามาสามเนี่ยเราก็ขโมยด้วงตัวเล็กเลยนะ พอเราได้ด้วงตัวเล็กเนี่ยเราก็พยายามเอาปูให้ได้นะครับ เวลาป่ามาอย่างนี้เนี่ยเราต้องเอาให้คุ้มเลยแต่ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาปิดนะเราก็ต้องออกมาก่อน จังหวะนี้ skill ดักไปทีนึง ไม่โดนนะเสียดาย เราคิดว่าโอเมก้าเนี่ยน่าจะเดินมานะครับจังหวะนี้ชิปลิงโดนโอเมก้าเนี่ยโดนเรา skill เดียวแล้วก็ต่อยเนี่ยแรงมากเลยนะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลิงซิปหรือเปล่า อ่าแล้วจังหวะนี้มาจ้าเหมือนจะอยากลองเล่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้สเกลของฉี่นะครับปกติผมไม่ค่อยเล่นฉี่เจอมาจ้านะก็เลยไม่ค่อยกล้าสู้สักเท่าไหร่นะ แต่เมื่อกี้จะเห็นว่า damage เราเนี่ยค่อนข้างแรงนะ
My ancestors' legacy.
พอเราเห็นว่า damage เราค่อนข้างแรงเนี่ยผมก็ ทดสอบเลยจังหวะนี้ก็คือทดสอบ damage นะครับ แต่ไม่มี damage ที่จะต่อยมาจ้าตรงๆเลยนะ จะเห็นว่าพอเราโดนมาจ้าดูด skill เนี่ยเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องระวังละเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตัวมันเนี่ยสู้มาจ้าไม่ได้นะถ้าโดนดูด skill ถ้าเราโดนมาจ้าดูด skill เนี่ยเราก็ต้องออกมาก่อนนะครับฉี่เนี่ยค่อนข้างออกยากนะ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันระยะไม่ได้ไกลนะครับถ้าเราเข้าสุดแล้วเราไม่มี ulti เนี่ยน่าจะโดนมาจ้าตอดฟรีเยอะเลย ตอนนี้ก็ต้องรักษาระยะห่างไปนะ มาจ้าเขาเลเวลสามอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเสียดายถ้าเราเลเวลสี่เนี่ยเราหาจังหวะดักละ ตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วพอเราเคลียร์ creep เสร็จเนี่ยเราก็รีบไปเติมเพื่อนก่อนเลยนะ มาจ้าเนี่ยเขาเติมก่อนเรานะครับเขาเคลียร์ก่อน ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปเติมเพื่อนเลย
Care for fame,
อ่าเพื่อนเราได้แท้งมาตัวหนึ่งนะแต่โดนลาดมังกรนาคอสเนี่ยน่าจะ
I need
skill เข้ามาลาดเลยนะครับจังหวะนี้ อ่าตอนนี้เราเสียมังกรก็ต้องเอา dark ก่อนนะเวลาเราไม่ได้มังกรเนี่ยเราก็ควรเอา dark นะครับ rank สูงๆเนี่ยมันจะทันกันอยู่ละ ตอนนี้เราก็พยายามโฟกัส dark เลย น่าจะได้ dark แน่นอนนะ อ่าตอนนี้ได้ dark อ่าแล้วจังหวะนี้มาจ้า skill ไปแล้วนะครับเราก็ทดสอบ skill เลย อ่าจังหวะนี้เราแรงอยู่นะอ่ามาจ้าเสีย ulti ไปแล้วนะครับพอเราเห็นมาจ้าเสีย ulti เรามี flick นะผมก็ใส่สุดเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ก็คือกะแรกเลยนะอ่าได้มาจ้าไปแล้วซิปเนี่ยมาช่วยเรานะครับน่าจะได้นาคอสหรือเปล่าโอ้ไม่ได้นะเสียดายจังหวะนี้เนี่ยเรา skill หนึ่งออกจากปากซิปนะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะได้นาคอสต่อนะครับหรือว่าอาจจะรอดทั้งสองคนเลยอ่าแต่จังหวะนี้ไม่ค่อยคุ้มนะเราเนี่ยตายสองนะเมื่อกี้เนี่ยเรา trade damage กับมาจ้าเราได้ดักแล้วก็ตบเนี่ยแล้วได้ skill สองเต็มๆเนี่ยเหมือนว่าฉีเนี่ยจะไหวกับมาจ้าอยู่นะแต่ก็ burst ไม่ตายนะครับในชุดเดียวอาจจะเป็นเพราะของเราเนี่ยยังไม่พอหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเรามีเจาะเกาะด้วยนะ มันก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ก็ยัง burst มาจ้าไม่ตายอยู่ดี อ่าแล้วจังหวะนี้มาจ้ายังไงดูด skill ไปละผมก็ทดสอบเล่นเลยจังหวะนี้จะเห็นว่าหนึ่ง combo ของฉีเนี่ยได้เลือดมาจ้าไปประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าได้กดดันมาจ้านะครับถ้าเราได้ skill ครบชุดนะอ่าเมื่อกี้มาจ้าเนี่ยเหมือนจะกำลัง warp กลับนะครับแล้วก็ลองไปเช็คพุ่มหน่อย ให้เขาเนี่ยกลับบ้านช้าที่สุดนะอ่าโอเคไม่มีนะ พอเรารู้ว่ามาจ้าเนี่ยเขากลับบ้านนะแล้วก็เคลียร์ creep สูงได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ค่อยกลัวมาจ้าแล้วนะถ้าเราไม่โดน skill สองของมาจ้าเนี่ยเราก็จะไม่ออกนะเราก็จะเดินกดดันเรื่อยๆนะจังหวะนี้เราเจอมาจ้าเนี่ยเราก็กดดันเลยอ่าจังหวะนี้มาจ้าแหลมแหลมแล้วก็เข้าไปตบนะครับ จังหวะนี้จะเห็นว่าพอเราโดนดูด damage เนี่ยเราตบ มาจ้าเลือดลดแค่ประมาณครึ่งหลอดนะแล้วก็ตอนนี้เราเหมือนจะโดนตอดฟรีด้วยตอนนี้เราก็ต้องออกมาก่อนนะครับ skill เราไม่มีละแล้วก็เลือดมาจ้าเนี่ยเต็มละ จังหวะเมื่อกี้จะเห็นว่าถ้าเรา combo ชุดเดียวไม่ตายแล้ว skill เราหมดเนี่ยเราจะโดนมาจ้าสวนได้เลยนะตอนนี้เราก็ต้องระวังนะ ระวังโดนสวนนะครับพยายามกะ damage ด้วยพยายามอย่าให้โดน skill สองอ่าแล้วตอนนี้มาจ้าดูด damage ไปแล้วเราก็เข้าไปเล่นนะโหจังหวะนี้ผมผลักไม่โดนกำแพงนะ แต่เราก็ทดลอง damage นะครับจังหวะเมื่อกี้โดนมาจ้าเนี่ย ulti หลบ ulti เราด้วยนะ ตอนนี้ก็ต้องหาเลือดก่อนนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้นาคอสมาโอ้โหเรียบร้อยเลยตาย ตอนนี้เราน่าจะเสียป้อมล่างนะ หลักๆเนี่ยเวลาเราเล่นฉี่เนี่ยต้อง skill ulti ตบให้โดนกำแพงทันทีนะ เพราะว่าถ้าเรา ulti ตบไม่โดนกำแพงเนี่ยเขาก็จะมาดูด damage เราต่อหรือว่าจะ ulti หลบ skill ulti ของเราได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงนะถ้าเราตบไม่โดนกำแพงเนี่ยเผลอๆอาจจะต้องออกนะไม่เล่นต่อเหมือนผมเมื่อกี้นะครับพอเราเล่นต่อเราไม่มี skill เนี่ยโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อนะ ตอนนี้เราก็มาช่วยรับกลางก่อนนะครับ เลนล่างเราเนี่ยแตกไปตอนนี้เลนบนก็แพ้นะเลนล่างก็ป้อมแตกเรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยเราแพ้ไปแล้วสองเลนก็ต้องคอยแก้สถานการณ์นะ
I don't care for
ตอนนี้เนี่ยเราไม่กล้าดันสูงนะเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็น map ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเราไม่ได้ชนะมาจ้าจริงๆจังๆนะตอนนี้เราก็มารับ wave กลางก่อน ใน minimap เนี่ยจะเห็นว่ามาจ้าโผล่ล่างนะ ตอนนี้เราก็รีบไปเคลียร์เลย รอรับล่างเลยนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้เจอมาจ้านะเราก็เข้าไป skill เลย จังหวะนี้เราได้ combo เต็มชุดเลยนะ ตีมาจ้าแรงมากนะครับอ่ารับมาจ้า ulti ไปแล้วเรียบร้อยครับ ได้มาจ้ามาหนึ่ง kill จะเห็นว่าถ้าเราได้ตบมาจ้าติดกำแพงแล้วก็ combo เต็มๆเนี่ย เราสู้มาจ้าได้แน่นอนนะ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น มี skin rare skin สวยๆ มากกว่า สองร้อย ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะต้องแอดมินต้น ที พี เซเว่น ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมนี่เลย ยี่สิบสี่ Pay มีเกมให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และใครที่จะเติม rov ไปที่โปรไฟล์แล้วกดฟันเฟือง กดที่ Open ไอ ดี แล้วกดคัดลอก แล้วทำตามขั้นตอน เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเติม rov ได้แล้ว ตอนนี้เราได้ spear แล้วนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกมาเป็น Diminisher หรือว่าดาบกดนะ เราจะเอามากันในจังหวะที่เราโดนมาจ้าส่วนหรือว่าจังหวะที่เราเข้าพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้กันก่อนนะ เพื่อนเราตี dark อยู่แล้วผมเนี่ยตี creep ล่างนะ จังหวะนี้เหมือนผมเนี่ยจะหิว creep เกินนะครับ ไม่ได้ดูเพื่อนเลย จังหวะนี้เพื่อนเราตายโอเค เรายังมาแก้ตัวได้ dark อยู่นะ เมื่อกี้เราคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยน่าจะไหวนะ แต่ roam เขามาป่วนนะครับอ่ะแล้วจังหวะนี้ roam จะสวนโอเค เขาไม่กล้านะ ตอนนี้เราก็มาช่วยรับเลนกลางก่อนนะ เลนล่างเนี่ยเราปล่อยได้นะครับ เพราะว่าป้อมเนี่ยมันอยู่ลึกนะ แต่เลนกลางเนี่ยอย่าให้แตก อ่าแล้วจังหวะนี้มาจ้า skill หนึ่งมาโอเคไม่มีอะไร ตอนนี้ปู่ไม่มีเลือดนะ เราก็ไม่กล้าเล่นนะครับ อ่าตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นบนไปแล้วนะ พอเราเคลียร์กลางเสร็จเนี่ยเราก็ไปรอรับบนเลย แต่เหมือนจะไม่ทันนะ เพราะว่าค่อนข้างไกลนะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามก็เอาสุดนะ ตอนนี้เราก็รอดักนาคอสนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยไม่มีเลือดเขาน่าจะมาฟาร์มต่อ อ่านาคอสกำลังมาจังหวะนี้รออยู่ละ อ่า combo เดียวหายเลยเรียบร้อยได้นาคอสไป ระหว่างนี้ก็ขโมย buff ฟง buff ฟ้าไป อ่าจะเห็นว่า wave บนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเริ่มดันมาละ เราก็ไปเคลียร์ wave บนก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะมี ulti แล้วนะครับ อีกประมาณห้าวินะ ผมก็เล่นก่อนเลย อ่าจังหวะนี้ เราตีมาจ้าค่อนข้างแรงนะ อ่า แล้ว ulti เรามาแล้ว อ่า combo โอเคได้มาจ้าไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราโดนดูด damage เนี่ย แต่เรายังมี skill สองที่ลดเกราะฝั่งตรงข้ามอยู่นะ ตอนนี้เกมเราเหมือนจะนำหรือเปล่า ตอนนี้พยายามกดดันเอากลางก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กลัวเราเลยนะ เขาน่าจะเห็นตอนเรา ulti แล้วนะ แต่ wave ล่างเนี่ยไม่มีใครไปรับนะครับ เราก็ต้องวิ่งไปรับ wave ล่างก่อน เกมนี้เนี่ยรองเท้าเราออกมาเป็นรองเท้าลด cooldown นะ สาเหตุที่ผมออกเป็นรองเท้าลด cooldown เนี่ย เพราะว่าเราจะเอามากดดันมาจ้านะ ให้ skill เราเนี่ย cooldown ไวที่สุดนะครับ พอ skill เรา cooldown ไว้เนี่ยเราก็น่าจะได้กดดันมาจ้าค่อนข้างเยอะนะ อ่าตอนนี้เราได้ดาบกดละพอเราได้ดาบกดเนี่ยผมก็เปลี่ยนรองเท้าเลย cooldown น่าจะโอเคละ ตอนนี้แปดนาทีนาคอสโผล่ล่างนะครับเราก็มามังกรก่อนล่าสุดเนี่ยนาคอสอยู่ล่างนะตอนนี้เราก็วิ่งไปเช็คให้เพื่อนก่อนนะครับ กดดันไม่ให้นาคอสเนี่ยมาลาด Dark Slayer ตอนนี้นาคอสเหมือนจะหามุมรอลาด Dark นะตอนนี้เราก็พยายามกันไว้นะครับไม่ให้นาคอสเนี่ยเข้ามามองเห็นเลือดของ Dark อ่าตอนนี้ได้ Dark ละตรงกลางเหมือนมี fight หรือเปล่า โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตอนนี้รอดูว่าจะมีตัวอะไรหลุดอ่ะแล้วจังหวะนี้นาคอสมาโหผมใส่เต็มชุดเลย อ่ะแล้วนาคอสเหมือนจะสไลด์พลาดหรือว่าหิวไม่รู้นะจังหวะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยครับจังหวะเมื่อกี้ผม skill พลาดเยอะมากนะ อ่ะตอนนี้ตรงกลางเนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้วนะเราก็มาทำ wave ล่างเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างเอายากนะฝั่งตรงข้ามรอรับเยอะนะผมก็เลยหลีกตัวมาทำ wave ล่างก่อนนะครับ พอทำ wave ล่างเสร็จก็ไปเติมเพื่อนเลย ตอนนี้เนี่ยใน minimap ตรงกลางนะเพื่อน fight อยู่แต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะหิว creep ไปนะ อ่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จก็ไปหาเล่นเลยนะครับ จังหวะนี้รู้สึกมาค่อนข้างช้าอาฮายาเตะอ่าจังหวะนี้ผมก็โฟกัสฮายานะ อ่าได้ฮายาไปแล้วยังไงแทง โอ้เสียดายไม่ได้แทงนะอีกนิดเดียวแต่ยังมีมาจ้านะ อ่ามาจ้าหายอ่าไปทางนู้นนะครับน่าจะไม่รอดนะ อ่าเพื่อนเราได้มาจ้าไป fight นี้เสียสองได้สองนะ fight นี้ผมค่อนข้างมาช้าหน่อยแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ปู่ยังไง โอเคปู่ไล่นะฝั่งตรงข้ามไม่ตายแล้วนาคอสมาอย่างนี้โหจังหวะนี้ผมพยายามจะผลักโดนกำแพงแต่ไม่โดนแล้วนาคอส skill หมดแล้วอย่างนี้เราต้องได้ละ โอ้โหแต่นาคอสรอด fight นี้เรียบร้อยครับโดนไปอีกสองตัว ไม่คุ้มเลยนะจังหวะนี้เนี่ยเราเริ่มมาเอาฟ้าป่าแล้วนะครับเพราะรู้ว่าป่าเราเนี่ย เล่นไม่ค่อยได้นะเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งป่าเพิ่งตายด้วยนะครับผมก็เลยเอาฟ้าไปเลย ตอนนี้เราก็ต้องทำ wave ก่อนนะ อ่าแล้วฮายาเตะมาบนจังหวะนี้เสียดายเราไม่มี ulti เราก็รอดักฮายานะครับเผื่อว่าฮายาจะเดินมาอืมแต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเขาจะเห็นเราละ ระหว่างนี้ก็ พยายามลองเล่นดูนะ จังหวะนี้ผมก็ลองเล่นดูนะครับ โอ้จังหวะนี้สไลด์พลาดนะโอ้ยังดีที่มีซิปเนี่ยคอย save นะครับอาจจะจังหวะนี้ซิปวิ่งสวน เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราลงตรง ฮายาเตะเนี่ยเราจะสวนนะแต่จังหวะนี้ยังไงแท้งเหมือนจะผมสุด จังหวะนี้เราก็ลองเล่นไปก่อนอ่า อ่าได้มาสามตัวเอ้ยได้มาสองตัวกลายเป็นสวยเฉยเลยนะ เมื่อกี้เหมือนจะพลาดแล้วนะครับอ่าแล้วเพื่อนเราไปได้มาอีกตัวหนึ่ง ไฟนี้สวยเลย ได้มาสามตัว เมื่อกี้เหมือนจะพลาดแต่ก็ กลับกลายเป็นดี ตอนนี้ตรงกลางเนี่ยเราปล่อยให้เพื่อนเนี่ยดันไปเลยนะครับเรามาดันเว็บข้างก่อน ตอนนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้สู้กับมาจ้าแล้วนะ เพราะว่ามันเข้ากลางเกมตอนนี้นาคอสมั่วหรือเปล่า ได้นาคอสไปนะครับมานาคอสจังหวะนี้ไม่รู้ว่ามั่วหรือว่าอะไร อ่า แล้วตอนนี้เว็บเรามาสวยมากเลยเว็บล่าง
But right now, I need
ตอนนี้ก็ต้อง
my family.
ลองเอาเว็บล่างก่อนนะครับ ลองดูว่าจะได้ป้อมไหม อืม แต่เหมือนจะไม่ได้นะ โห จังหวะนี้ผมใส่สุดเกินหรือเปล่า อ่า ซิปมาอมผมสวยมากเลย เมื่อกี้เหมือนเราจะเล่นเยอะไปหน่อยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ เกือบซวย ยังดีที่ซิปเนี่ยมา save เรานะ ตอนนี้ก็แอบเอา dark ครับ ป่าเข้าตายอยู่ เกมนี้สกอร์ค่อนข้างสูสีนะ เกมนี้สกอร์เราก็ปาไปหก kill แล้วนะครับ เกมนี้เรายังไม่โดนมาจ้า solo kill เลยนะ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้เล่นกับมาจ้าละ เพราะว่ามันเข้าเป็นกลางเกมแล้วนะครับ ส่วนมากกลางเกมก็จะเน้น team fight ซะส่วนมาก อ่า จังหวะนี้เจอมาจ้าโห แล้วเรา skill ไปแล้วด้วย สวยปะเนี่ย อ่า แต่ ulti cooldown ทันนะ ก็ต้องออกมาก่อน อ่า แล้วจังหวะนี้ carry มาเติม carry เรามาเร็วมากนะ จังหวะนี้ซิปอมกิ้งมาเลย ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้เพื่อนเล่นนะครับ
I must carry on
เราไม่มี skill ละ ผมก็จะหาเลือดก่อน
my ancestors.
ไม่มีเลือดก็ดูดเลือดตาม creep เล็ก creep น้อยนะครับ อ่า จังหวะนี้เพื่อนเราได้ kill มาสองตัวแล้วจังหวะนี้ roam อ่า แต่จังหวะนี้เนี่ยผมพลิกพลาดนะเสียดายเลย เราควรได้ roam นะครับ แต่เพื่อนเราก็ยังปิด kill ได้อยู่ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ creep ตัวเดียวนะ ไม่รู้จะจบได้หรือเปล่า จังหวะนี้เราก็รอขัด ulti ฮายานะ แต่ฮายาล่วงไปก่อนละ แล้วก็นาคอสเนี่ยเข้ามานะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีหรือว่าแนวทางการเล่นฉี่เจอมาจ้านะครับ หลักๆเนี่ยเวลาเราเจอมาจ้าเนี่ยเราต้องหลบ skill สองมาจ้าให้โดนนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราควรผลัก ulti ให้โดนกำแพงทันทีนะครับ แล้วก็รีบ burst จังหวะไหนที่เราโดนมาจ้าดูด skill หรือว่าจังหวะไหนที่เราผลักไม่โดนกำแพงทันทีเรา burst ช้าเนี่ยเราอาจจะต้องถอยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามาจ้าได้ skill สองดูด damage แล้วเนี่ยแล้วสู้ตรงๆเนี่ยตัวเราสู้ไม่ได้นะ เกมนี้เนี่ยเราเจอมาจ้าระดับภูมิภาคนะ ก็ถือว่าเขาเล่นเป็นอยู่นะครับ แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโดนกดดันสักเท่าไหร่นะสำหรับชีผมอาจจะเป็นเพราะยังไม่เจอมาจ้าของจริงหรือเปล่านะ ถ้าผมเจอคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำคลิปมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ